สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้นะคะมาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะ แล้วก็ด้วยวันนี้สิ้นเดือน น่าจะเป็นวันที่แหม่มอ่านไพ่ในวันสิ้นเดือน พฤศจิกายนแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในเดือนธันวาคม นะคะ มาดูดวงประจำเดือนกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ ทั้งการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็เรื่องของภาพรวมนะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้เพื่อนๆไปด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นว่าแหม่มไม่เปิดพลังงานตัวตนละกัน สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามานะคะ เจอเจอคลิปนี้ก็หากเป็นพลังงานดีๆ ก็รับพลังงานไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ หรือว่ามีคำแนะนำอะไรเราก็ลองไปปฏิบัติดูก็ได้นะคะ เป็นการอ่านไพ่โดยภาพรวมเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ก็แหม่มอยากให้นำคำทำนายดีๆ หรือว่าข้อคิดข้อเตือนใจ อย่างเงี้ยค่ะ คำแนะนำไปปรับใช้แล้วกันนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวจะมาดูเรื่องแรกคือเรื่องของการงานก่อนละกัน ว่าการงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะ เอ่อ เข้ามาแล้วนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะคะ support แหม่มเนาะ ให้มีโอกาสมานั่งอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆไปนานๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเค การงาน The World ค่ะ Devil The World มากับ The Devil นะคะ ห้า เอ่อ แปดถ้วยค่ะ สามไม้เท้า แล้วก็หนึ่งถ้วย โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ The World นะคะ จริงๆแล้ว The World เป็นไพ่ของการประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ของการหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสามารถดีอะค่ะ เรียกว่าเก่งในตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะเหมาะกับงานที่เป็นเรื่องของการสื่อสาร หรือว่าต่างที่เกี่ยวข้องกับต่างต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นงานที่ทำในลักษณะเน้นการทำแบบเขาเรียกว่าใช้ความสามารถอะค่ะ ของตัวเองอะเป็นหลัก อาจจะทำงานคนเดียวอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ก็มีโอกาสเติบโต ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบดีลหรือว่ามีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ก็อาจจะเป็นเรื่องของโซเชียลนะคะ ช่องทางโซเชียลออนไลน์อะไรประมาณแบบนี้ จริงๆแล้วว่าตัวเพื่อนๆมีความสามารถนะ แต่ก็มีแนวโน้มเรื่องของการแบบว่า อ่ะ ถ้าเกิดเป็นเดวิลกับแปดถ้วยเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆน่ะทำงานที่เกี่ยวกับ ความเสี่ยง งานที่ เกี่ยวกับ เวลาที่อาจจะ ไม่ได้เป็นเวลากลางวันน่ะทำงานเป็นเวลากลางคืนทำงานกะเข้ากะอะไรแบบนี้ค่ะกะดึกกะกลางคืนหรือว่าเปิดร้านอาหารแต่เปิดกลางคืนเปิดผับเปิดบาร์ได้หมดร้านข้าวต้มร้านที่แบบว่าอาจจะอยู่กลางคืนหรือว่าเป็นทำงาน อ่าเป็นรปภ.เป็น อ่า สายแบบตำรวจทหาร อะไรอย่างเงี้ยนะคะนายหน้า เอ่อ เรื่องที่เกี่ยวกับความเสี่ยงทั้งหมดเลย ออนไลน์เรื่องของออนไลน์เรื่องของค้าขายแบบ ลอตเตอรี่หวยอะไรแบบนี้ค่ะ นะถ้าเกิดว่าเป็นงานเกี่ยวกับแบบนี้ ก็มีโอกาสที่จะเติบโตไปได้นะคะเติบโตไปได้ งานแบบสาย dark dark หน่อยอะ เติบโตไปได้นะคะแต่เอ่อ อาจจะเป็นเรื่องถ้าเกิดแปดถ้วยเนี่ยถ้าแหม่มมองนะ อาจจะเป็นเรื่องของการไปพักก็ได้ พักใจพักผ่อนคิดวิเคราะห์ทบทวนเพราะว่ามีไพ่ของการวางแผนอยู่ค่ะสามไม้เท้าสามไม้เท้าคือการวางแผนในเรื่องของการเดินหน้าต่อ เนี่ยมีคน support ไหมมีด้วยนะในเรื่องการงานมีคน support แต่ว่าใช้พลัง ความสามารถของตัวเองเป็นหลักถ้าเกิดจะมีคน support เหมือนเขาเห็นความสามารถ นะคะก็เลยมา support จริงๆแล้วเพื่อนๆอาจจะมีความลังเลในการที่จะไปเริ่มต้นกับอะไรใหม่ก็ได้นะแต่ตอนนี้จังหวะเนี้ยในเดือนนี้เหมือนกับเห็นทิศทางชัดเจนมากขึ้น และดูเหมือนกับว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะก้าวเดินไปแล้วจะทำเนี่ย จะ เน้นไปในเรื่องของการชุบชูจิตใจ ให้พลังใจกับตัวเองงานที่อาจจะทำแล้วสบายใจทำแล้วมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะคือเดินออกจากเรื่องที่มัน ไม่สบายใจหรือผู้คนที่มัน toxic อย่างเงี้ยผู้คนที่อาจจะ มีการที่ผ่านมามันอาจจะมีการแบบเอารัดเอาเปรียบขโมยซีนแย่งผลงานหรือว่า ผิดใจกัน ในเรื่องอะไรหลอกใช้ คือคนที่ไม่น่ารักอ่ะ อาจจะเข้ามาแต่ถามว่าเพื่อนๆปกป้องตัวเองได้ไหมได้ก็สุดท้ายก็รู้นั่นแหละ ว่าใครทำอะไรก็เหมือนกับพยายามที่จะปล่อยอะว่าเขาทำอย่างไรก็ให้ผล กรรมหรือว่าอะไรก็ เป็นเรื่องที่เขาต้องรับสิ่งนั้นไปละกันนะคะ อาจจะเจอคนไม่น่ารักในในเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องการที่จะเดินออกไปจุดใหม่ไปสิ่งใหม่หรือทบทวนหาวิธีการ นะคะคือจังหวะเหมือนกับว่าเดือนนี้ เป็นจังหวะแห่งการมีความหวัง เป็นจังหวะแห่งการอะไรที่รอคอยมาเหมือนกับเห็นทิศเห็นทางเห็นความสว่างมากขึ้นนะคะมีแนวโน้มที่จะได้ก้าวเดินออกจากความวุ่นวาย เพื่อไปสู่ การเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมองเรื่องงานใหม่ ก็อาจจะเป็นงานที่แบบฮีลใจอะไรแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่างานนี้นะหรือว่าเพื่อนๆต้องการแบบว่าเดินทางต่างประเทศต่างแดนต่างถิ่น มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะมีโอกาสที่จะได้ ไปเติมเต็มตัวเองหรือไปทำงานใหม่โอกาสใหม่ๆโซเชียลออนไลน์อันเนี้ยได้หมดเลยนะมีโอกาสที่จะได้ขยับตัวเองแล้วอะค่ะ นะคนไม่รักน่ารักคนไม่จริงใจ เราไม่เราก็เดินออกมาจากเขาหรือไม่เขาก็ ก้าวออกไปจากเราประมาณนี้นะคะ อืม จริงๆแล้วอะที่ผ่านมาต่อให้เราเจอเรื่องไม่ดีอะแต่สอนให้เราเข้มแข็งนะ สอนให้เราแบบว่า ได้กล้าที่จะ ดึงความสามารถของตัวเองอะค่ะออกมาขับเคลื่อนตัวเองไปในทิศทางใหม่ก็ได้หรือไปในทิศทางที่ อาจจะที่อาจจะเป็นงานที่เดิมนั่นแหละแต่ว่า รู้ว่าควรจะไปทางไหนควรจะพัฒนาตัวเองอย่างไรควรจะใส่ใจกับใครมากมายอย่างแต่ก่อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนเราชัดเจนอะกับตัวเองมากขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูการเงินกันบ้าง การงาน มาแล้วต่อไปเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ควีนถือไม้เท้า มากับคิงถือดาบด้วยนะ เอ่อหกดาบค่ะ เจ็ดเหรียญ โอ้แล้วก็ อัศวินถือถ้วยมาต่อด้วยอัศวินถือเหรียญนะ การเดินทางหรือว่าหรือว่าการตัดสินใจอะไรใหม่ๆในครั้งนี้ค่ะเป็นเรื่องของการลงทุน ที่ควรค่าแก่การลงทุนเนาะตอนแรกเหมือนกับว่าเพื่อนๆน่ะคิดวิเคราะห์อยู่นะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า อ่าเหมือนกลัวเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการเงินน่ะกลัวว่า ถ้าลงทุนไปแล้วอ่ะมันจะคุ้มไหมอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอะค่ะมาให้ลงทุนก็ได้หรือว่า มีแบบช่องทางอะไรใหม่ๆแต่สุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็ ถือเงินหนึ่งเหรียญนี้เห็นไหมคะเพื่อการลงทุน เพื่อการ อ่าเพราะเพราะเหมือนกับว่าวางแผนมาแล้วเห็นหนทางแล้วว่ามันจะมีโอกาสแตกดอกออกผล อย่างเงี้ยค่ะ อืมก็เลยลองทำดูแต่ว่าในจังหวะที่เพื่อนๆ อ่าทำสิ่งเนี้ย เป็นลงทุนเป็นการเริ่มต้นใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นการลงเงินที่ไม่เยอะนะเหมือนค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะ เพราะว่าจะเน้นไปในเรื่องของความสามารถมากกว่า แล้วก็ความสามารถของเพื่อนๆนั่นแหละนำพามาซึ่งการเงิน จะบอกว่าการงานนำพามาสู่การเงินก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะช่องทางการเงินของเพื่อนๆน่ะจะมีที่เห็นเด่นอยู่นะคะคือมาจากงาน ที่ทำอยู่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่า ไปเติบโตก้าวหน้าในที่ใหม่ในแห่งใหม่ก็ได้เพราะว่ามีไพ่ของหกดาบคือการเดินก้าวออกไปจาก จากจุดเดิมๆหรือจากปัญหาอะไรเงี้ยค่ะเคลียร์ปัญหาได้อะไรได้อย่างเงี้ยก็เหมือนเห็นหนทางมากขึ้น จึง สามารถที่จะกล้าที่จะก้าวลงไปลงทุนตรงนั้นหรือในอีกแนวทางหนึ่งนะคะเพื่อนๆอาจจะมีการลงทุนอะไรไว้ ก็มีโอกาสแตกดอกออกผลนะคะแล้วมีโอกาสที่จะ ดึงเงินที่เป็นผลกำไรนี่แหละมาลงทุน ต่อยอดนะคะแต่ว่าเป็นการดึงผลกำไรออกมาแค่ส่วนเดียวเท่านั้น นะคะอย่างอย่างอะถ้ากรณีนี้มีเจ็ด เจ็ดส่วน เจ็ดเหรียญก็นำลงมาแค่เหรียญหนึ่ง ที่เหลือคือเก็บไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเพื่อนๆเหมือนกับว่ารู้ว่า มันที่ผ่านมาเราเจอความไม่มั่นคงอะ เราเจอความผันผวน ของ อาจจะเป็นด้วยชีวิตของเราหรือว่าระบบเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ค่ะทำให้เราต้องระมัดระวัง ตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ย จึงเวลาทำอะไรอ่ะต้องขอความชัดเจนเด็ดขาดแม้กระทั่งในเรื่องของการลงทุนอย่างเงี้ยก็ขอชัดเจนนะคะ และตอนนี้เหมือนเหมือนมีโอกาสตัดสินใจอะไรที่แน่วแน่แล้วเพราะว่ามองเห็นแผนการนะมีโอกาสตัดสินใจอะไรที่แน่วแน่ และก็ ฟันฝ่าสิ่งนั้นนะคะกล้าบุกกล้าลุยแล้วทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆทำงานที่ที่อยู่กับ ถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าจับมือกับคนรักกับ ทำงานในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะรับช่วงกิจการครอบครัวหรือว่าทำงานระบบแบบเป็นทีมเป็นทีมงานอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะ ยังลงเรือลำเดียวกันไปต่ออาจจะเคลียร์อะไรกันได้เข้าใจกันได้แล้วก็ไปกันต่ออย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำงานคนเดียวก็สามารถที่จะขับเคลื่อนตัวเองอะค่ะไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ยเหมือนกับเกิดปัญญามากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกนะว่าการเงินของเพื่อนๆที่ได้มาเนี่ย ได้มาจากความสุขด้วยนะจากการทำอะไรที่ มีความสุขหรือว่าจากการปล่อยอะไรที่เป็นความทุกข์ออกไปอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนหรือเรื่องของ ความรู้สึกใดๆก็ตามอะค่ะ การงานอะไรที่มันแบบทำแล้วเราไม่สบายใจอะเหมือนเราปล่อยแล้วเราก้าวใหม่ดีกว่าหาจังหวะ ที่ถูกต้องให้กับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะนะก็มีโอกาสได้ไปลงทุนกับตรงนั้นเนาะแตกดอกออกผลเห็นทิศทางมากขึ้นแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มุ่งหวังเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะว่ามันจะขยับฐานเงินเดือนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสได้ด้วยนะคะหรือทำกิจการส่วนตัวก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูต่อไปนี้มาดูเรื่องของความรักกันบ้าง นะคะความรักในเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไร อันนี้อ่านเป็นภาพรวมให้กับเพื่อนๆก่อนนะคะเดี๋ยวแหม่มจะแยกดวงความรักประจำเดือนธันวาคมให้อีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามนะคะซึ่ง คลิปนี้ นะคะ ดวงประจำเดือนเนี่ยคลิปนี้น่าจะลงตอนเช้า เอ่อน่าจะเป็นวันที่สามสิบ พฤศจิกานะคะถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะสามสิบพฤศจิกาแต่ว่าคลิปดวงความรักอ่ะ ก็จะลงในวันเดียวกันแต่จะเป็นช่วงเย็นนะคะคือคลิปแรกนะคะ คือคลิปนี้ที่แหม่มอ่านอยู่เนี่ยค่ะจะลงตอนประมาณหกโมงนะคะแล้วก็จะดวงความรักเนี่ยจะลงประมาณหกโมงเย็นนะคะหกโมงเช้าก็หกโมงเย็นนะเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูความรักกันบ้าง Strength High Priestess ค่ะ ไพ่ของพระสังฆราชนะ แปดดาบ แล้วก็ เด็กถือเหรียญ อ่ะขอมองเป็นภาพรวมก่อนนะและกันนะคะสำหรับคนที่อยู่เป็นโสดถ้าอยู่เป็นโสดยังเข้มแข็งยังแข็งแรงกับตัวเองได้อยู่นะคะได้อยู่เพราะว่าอ่าเหมือนกับไปสนใจในเรื่องของทางธรรมแล้วอะนะคะไปอยู่กับธรรมะไปอยู่กับ ตัวเองได้อย่างมีความสุขเหมือนกับหาหนทางให้กับตัวเองได้ไปในเรื่องของ การ ปฏิบัติอะไรแบบนี้นะคะอยู่ในศีลอยู่ในธรรมหรืออยู่ในหลักศาสนาของเพื่อนๆนะคะแล้วก็มุ่งหวังไปในเรื่องของ การใช้ชีวิตแบบทางโลกทางธรรมได้อย่างงดงามตรงนี้เนาะเพราะว่าที่ผ่านมาก็เหมือนมีเรื่องเจ็บปวดในเรื่องของความรักอยู่มันจะว่ามันเหมือนปลงปลงไหมก็เหมือนปลงเหมือนกันนะคะเพื่อนๆคือประมาณว่าไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้น คืออ่ะบางพลังงานปิดกั้นตัวเองเลยคือไม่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 ขอมีคู่แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาคือไม่โอเค แต่ในบางพลังงาน ก็ มีโอกาสเปิด แต่เป็นคนที่พิจารณาเยอะ เหมือนกับว่าคนที่จะเข้ามาค่ะ ต้องมีไลฟ์สไตล์ มีเป้าหมาย มีศีลเสมอกันประมาณนี้ ถึงจะยอมเปิดใจนะคะ คือเข้มแข็งอยู่กับตัวเอง อาจจะอยู่กับเพื่อนฝูงครอบครัวพี่น้องแล้วโอเคแล้วอย่างนี้ก็ได้นะ ส่วนคนที่ เอ่อ มีคู่แล้ว นะสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ก็ยัง ยังอ่อนโยน ยัง รักกันได้อยู่ ยังรักกันดีอยู่นะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันต้องมีการฟังกันอะนะคะ ฟังกัน เอ่อ หา เขาเรียกว่ายอมรับและเข้าใจกันมากขึ้น อย่างนี้นะคะ หากมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ มันใหม่ เขาเรียกอะไร มันมากระทบจิตใจอะ ต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันนะ อย่าปล่อยให้น้อยให้เศร้านะ มีอะไรก็คุยกันพูดคุยกัน ส่วนแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ใน มีอะไรที่ไม่ชัดเจน อันนี้คือไม่ชัดเจนในที่นี้อาจจะเป็นแบบว่า ทั้งสถานะเอ่ย หรือว่าการมีอะไรคลุมเครือปิดบังซ่อนเร้น ถ้าเกิดว่า ทำให้มีมีความสุขอะ ต้องคุยกันนะเพื่อนๆ ต้องคุยกัน เนาะ ต้องคุยกัน ต้องเข้าใจกันนะคะ ต้องหันมาปรึกษาหารือกันอย่านิ่งอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วต้องบอกนะว่า สำหรับคนโสดนะ หรือคนที่อาจจะแบบว่าคลุมเครือในความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ เหมือนมีการไปขอพรอันเนี้ย ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือกราบไหว้บูชา ทั้ง อา อาจจะขอพร พระ อาจจะขอพรจากเทพที่เป็นผู้ชายและเทพที่เป็นผู้หญิง เรื่องของ ความรักหรือการก้าวผ่านจากความเจ็บปวดนี้ไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าใช้ชีวิตให้อยู่ตัวเองกับตัวเองให้ได้อย่างมีความสุขประมาณเนี้ย ถ้ามีความรักก็ขอให้เป็นความรักดีๆอย่างเงี้ยค่ะ มีศีลเสมอกัน เป็น รักที่มีการ support การเกื้อหนุน กันทั้งทางโลกและทางธรรมอะไรแบบนี้นะ ก็มีการแบบไปขอพรด้วยนะคะเพื่อนๆ นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมนะคะ มาดูภาพรวมในเดือนธันวาคมกันดีกว่า ว่าภาพรวมนะคะจะเป็นอย่างไรเนาะ The Star ค่ะ อัศวินถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า สามเหรียญ แล้วก็ สิบเหรียญค่ะเพื่อนๆ The Star บ่งบอกถึงความ ความหวัง การเยียวยานะคะ การบำบัดจิตใจ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเพื่อนๆหวังอะไรไว้ มีโอกาสนะ โดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ย มีโอกาสได้เริ่มต้น หรือมีโอกาสได้ก้าวเติบโตต่อไปถ้าเรื่องงานนะโซเชียลออนไลน์เด่นนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นเรื่องของงานเนาะดูโดดเด่นเลยนะส่วนถ้าเกิดว่าเท่าที่แหม่มมองเห็นสรุปตรงนี้นะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าเป็นโสดอะแล้วหวังว่าให้ตัวเองดูแลตัวเองได้อะพึ่งพาตัวเองได้ มีโอกาสได้ รับสิ่งนั้นคือสามารถดูแลตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้ หาทางออกให้กับตัวเองได้เจอ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหาอยู่อะค่ะ เป็นความทุกข์ความไม่สบายใจความกังวลใจวิตกกังวลต่างๆ มีโอกาสคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี นะคะ แล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่อะไรเงี้ยก็หายนะคะ คือได้รักษาได้หมอดีได้ยาดีนะคะหรือว่าฟื้นฟูตัวเองได้ดีทั้งเรื่องของใจทั้งเรื่องของกายเลยนะ งานนะคะมีโอกาสได้รับจ็อบด้วย อ่ามีโอกาสได้รับจ็อบหรือมีโอกาสได้แสดงความสามารถมีคนมามาจ้างมาอะไรเพราะเห็นความสามารถอย่างเงี้ยแล้วก็มีเงินก้อนเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมีโอกาสดี มีโอกาสดีเลยสิบเหรียญการเงินนะคะอาจจะได้มาจาก ทรัพย์สินมรดกบ้านที่อยู่อาศัยหรือการแบบบางทีแบบต้องการขายที่ดินขายบ้านอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะเป็นนายหน้าก็ได้นะหรือว่า ต้องการขายบ้านขายที่ดินอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เงินตรงนั้นมามีโอกาสได้ เจอคนที่เข้ามาติดต่อแต่ว่าทั้งนี้นะถ้าดูแล้วมันเหมือนกับผ่าน ถ้าเราไม่ได้เป็นนายหน้าเองอะเนาะคือเราเป็นเจ้าของที่ดินหรืออะไรอย่างนั้นนะคะก็อาจจะต้องผ่านคนกลาง ก็ได้นะผ่านคนกลางหรือผ่าน ช่องทางเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลการโฆษณาอะไรประมาณแบบนี้นะคะติดป้ายประกาศอะไรแบบนี้ก็ได้ เนาะแล้วก็ เอ่อ ถ้ามองไปในเรื่องของ อาจได้ทรัพย์สินมรดกก็ได้นะคะทรัพย์สินมรดกโชคทรัพย์จากบ้านจากอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ทีนี้ต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆในเรื่องของ เอ่อ อาจจะเพื่อนๆมองหาที่อยู่อาศัยหรือต้องการอ่ะถ้าเอาในกรณีต้องการหาที่อยู่อาศัยก่อน ก็มีโอกาสได้ที่อยู่อาศัยที่ดีนะคะมีพลังงานที่ดีซ่อมแซมบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่รีโนเวทอะไรต่างๆมีเงินเข้ามา ปรับปรุงตรงนี้นะคะมีเงินเข้ามาใช้ตรงนี้ ถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์ สามเหรียญเป็นการ สำหรับเพื่อนๆที่ มีความรักอยู่แต่เจอ ความรักที่ไม่งดงามหรือไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้คนกลางนะคะเข้ามา เป็นเหมือนกาวใจอ่ะ ทำให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะหรือว่าคนในครอบครัว แบบ หันมาให้ความเข้าใจกันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอาจจะอยู่ใน อืมสำหรับพลังงานของเพื่อนที่อยู่เป็นครอบครัวกันแล้ว อยู่ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยก็ยังได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต่อไปมีอะไรก็หันเข้ามาพูดคุยกันนะเพื่อนๆถ้าไม่เข้าใจกันนะคะยังดูแลครอบครัวดูบ้านดูแล อะไรต่างๆไปได้เป็นอย่างดีนะคะยังรักกันได้อยู่ยังเป็นคู่กันอะต้องพูดอย่างนี้นะคะยังสนับสนุน support กันได้ดีอยู่หากทำกิจการค้าขายที่เกี่ยวกับครอบครัวนะคะรับช่วงรับต่ออย่างเงี้ยค่ะจากครอบครัวหรือทำเพื่อครอบครัวก็มีโอกาสบรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายได้นะคะแต่มันอาจจะใช้เวลานะใช้เวลาในการขับเคลื่อนสมมติว่ามันไม่ได้ปรากฏผลในเดือนนี้ แต่มันมีลู่ทางแนวทางที่ทำให้เราสำเร็จตรงนั้นนะคะครอบครัว support ดีหรือเรา support ครอบครัวได้ดีก็เป็นได้ด้วยนะคะมีโอกาสเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆกับคนใหม่ๆหรือโอกาสใหม่ๆหรือเป็นคนเดิม ก็ได้แต่ได้มาเริ่มต้นกันใหม่ อันนี้ก็มองได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูเหมือนในเรื่องของช่วงอายุมีเรื่องของช่วงอายุหรือการ ดูแลคนที่อายุห่างกัน นะคะอายุแตกต่างกัน อืม อายุแตกต่างกันหรือว่า วุฒิภาวะก็ได้นะคะเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องกันเป็นอ่าเป็นพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นแฟนที่มีอายุต่างกันก็ได้นะคะหรือว่าได้พบเจอกับคนที่อายุต่างกันอย่างนี้ก็เป็นได้ด้วยแต่ว่าไพ่ของสามเหรียญกับสิบเหรียญใบสุดท้ายจริงๆแล้วห้าใบห้าใบของไพ่สรุปเนี่ยค่ะภาพรวมเนี่ยออกมาดีหมดเลยแต่เพียงแต่ว่าขอให้เพื่อนๆอย่าท้อเขาบอกว่าต้องมีพละกำลังต้องใช้ให้ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ค้นหาตัวเองให้เจอถึงเวลาพักก็ต้องพักถึงเวลาขับเคลื่อนตัวเองก็ขับเคลื่อน นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะฮีลใจตัวเองได้นะหรือทำงานที่เกี่ยวกับสายฮีลใจอ่ะ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะทำงานที่อยู่กับสายแบบ ให้กำลังใจคนอ่ะสายบำบัด เยียวยารักษาแบบแบบแม่หมอแหม่มก็ได้นะคะที่เป็น แบบ เอ่ออาจจะเป็นหมอดูพ่อหมอแม่หมอแต่ว่าให้เรื่องของการฮีลใจ อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะหรือว่ามีการไปแบบ เพื่อนๆอาจจะมีนอกจากไปขอพรนะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วบางทีเพื่อนๆอาจจะไปมูก็ได้ไปมูหรือว่าไปดูตรวจดวงชะตาดูอะไรแบบนี้ค่ะนะคะอาจจะมีการตรวจดวง ส่วนตัวอย่างเงี้ยกับแม่หมอแม่แม่หมอพ่อหมอท่านไหนก็แล้วแต่นะคะเหมือนกับว่าจะได้รู้ทิศทางของตัวเองนี่นะแต่มีโอกาสเลยค่ะเงินทองเริ่มจะเข้ามาแล้ว เริ่มจะเข้ามานะอาจจะเป็นเรื่องของความสามารถของเพื่อนๆที่มีอยู่ตรงนั้นจึงมีคนเห็นศักยภาพนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการแตกดอกออกผลจากอะไรบางอย่างที่เราลงทุนไว้ก็ได้นะคะก็เป็นได้ด้วยเนาะถือว่าไพ่สรุปดีมากเลยค่ะขอเพียงแต่เรา พยายามแบบว่าขับเคลื่อนตัวเองวางแผนก่อน แล้วขับเคลื่อนตัวเองไปในทิศทางที่ดีนะคะ อืม ถ้าเกิดพลังงาน เดี๋ยวมาดูพลังงานกัน อันนี้แหม่มดูภาพรวมให้ในเรื่องของพลังงาน ทั้งตัวเราและคนที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีที่เห็นเลย แหม่มขออ่านตาม ราศีก่อนละกันนะคะ ก็มี ธาตุก่อนนะคะ เป็นธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู นะธาตุลม เมถุน ตุลกุม ธาตุดิน พฤษภกันมังกร แล้วก็มีราศีมังกรนี่โดดเด่นนะคะราศีมังกร ราศีกุม นะคะที่เด่นราศีสิงห์ ราศีพฤษภ นะคะ สีพฤษภ แล้วก็ เอ่อ วันเสาร์ วันจันทร์ นะคะ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ นำคำทำนายดีๆไปปรับใช้กับตัวเองละกัน แล้วก็รับพลังงานดีๆด้วยการ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกมาเล่ากันเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอเจอกันในคลิปของ ดวงความรักประจำเดือนธันวาคมนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ